เก็บ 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 ยุงเจาะ ยุงเจาะ น้อย ไม่เอา พอได้เก็บจ้ะ พอได้เก็บ พอได้เก็บอยู่นะ ป๊าด เกิดเป็นแพไหม เฮ็ดจั่งใดน่ะ เฮ็ดจั่งใดน่ะ ก็อยากเก็บ ได้บ่ ได้อยู่ โอ้ย บ่เอาดอก ได้แค่นี้ เพีย นี่นะ เอาอันนี้ นี่นะพี่น้องเอ๋ย มันกำลังเกิด แล้วเราจะเอายังไง เอาแต่ดอกใหญ่ๆ เนาะ เดี๋ยวจั่งมาเอาใหม่ เพีย เป็นตับ เป็นตับเลย ไม่เอา เอาบ่ได้ ค่อยมาเอาใหม่ 2-3 วัน เพีย เป็นตับ เป็นตับเลยนี่ ขึ้นไต่หญ้ามอดไหม เดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวมาใหม่ ไว้แค่นี้ก่อน ไปเก็บทางอื่น เก็บอันนี้ อุ้ย ดอกน้อยมานำ ไว้นี่ละ ป๊าด พี่นะ นี่นะ เป็นแผง เออ ดอกใหญ่อยู่ โอ้ย บ่เอาดอก เห็ดรอฝนพี่น้อง อันนี้เล็กไป เอาอันนี้ดีกว่า เห็ดรอฝน เวทนา ได้เก็บอยู่จ้า เก็บจ้า เก็บ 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 เก็บเพิ่นกะเหี่ยวกะแห้ง ดอกเพิ่นน่ะ น่าสงสารที่สุด เกิดแบบแห้งๆ แหม อย่าเพิ่งตายเด้อลูกเด้อ รอฝนก่อน ฝนมาอาทิตย์หน้าพุ้นแหม อย่าว่าแห้งตายก่อนบ่ อยู่ใต้ดิน อยู่ใต้หญ้านี่ พุ้นเป็นแถวเป็นแถวขึ้นไป โอ้ย ตะเลียดโตนแท้ สวย สวยงาม ดอกอ่อนๆ ซะละ คันแม่นเพิ่นได้ฝนคือสิงามคักเนาะพี่น้องเนาะ มันคือสิแบบผึขึ้นคักๆ เนาะ บานเหลืองเออเหือเต็มล้อนี่แหละ หม่องนี้ก็จะเป็นผืนป่าสีทองไปเลย คันเพิ่นได้ดอกใหญ่นะ คันเพิ่นได้น้ำนะ แต่อันนี้เพิ่นแล้ง ยุงกะยอง แต่ฟ้าวยองฉันตอนยุงเอ๋ย ดอกน้อยก็บ่เอา ได้บ่ บ่เอา พี่น้องเห็นเพิ่นบ่ หน้าเพิ่นแห้งแน่ แต่เหลือโตนเขา บ่เอาบ่ได้เด้นี่ เหลือโตนแหม โอ้ หน้าเห็ดแห้งหมดละ บ่เอาเพิ่นก็สิแห้งตาย พุ้นน่ะ ขาบักใหญ่ เขาอยากเกิด เวทนาสงสาร เบิ่ง เบิ่ง แห้งเบิดเด้นี่จ้ะ หน้าแห้งเบิดเด้นี่ เพิ่นเกิดมาน่ะ เก็บเอาก่อน ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น ได้แค่นั้นนี่เอาแค่นั้น โอ้ ปวดเอว เก็บอยู่ท้องโพนนี่นี่พี่น้อง อันนี้มันค่อยลงไป <laughs> แต่เล็บตูน ที่จริงขาเพิ่นก็สวยสวยเด้พี่น้อง เก็บขึ้นมานั่น สวยมากเลย เพิ่นก็สิอยากเกิดพอแฮงล่ะเนาะ แต่ว่าแล้ง แต่เล็บตูน เนี่ย จังเสีย โอ้ อึ๊บ โอ้ สวยงาม เบิ่งตัวอย่างเด้อ เบิ่งตัวอย่างเด้อจ้า เนี่ย มันแห้งเนี่ย เห็นปะ เนี่ย แห้งแบบ แต่เล็บตนสาด พอได้เก็บพี่น้องเอ๋ย พอได้เก็บ แล้งปานนี้เพิ่นก็ยังเกิดให้เฮาเก็บ วันนี้ยายตาลืมเอามีดมา ไว้นี่ ให้เพิ่นเกิด พอได้เก็บ พอได้เก็บจ้า มันพากันบูแล้งเกิด โอ๊ย ดอกหัก โอ้ย ยุงกะกัด พี่น้องเอ๋ย เอา ออกเยอะอยู่นะ แต่มันอยู่ใต้หญ้า เห็ดแล้ง เห็ดแห้งพี่น้องเอ๋ย มันเลยสีเป็นแบบนี้ สีเลยบ่เหลือง โอ้ย ยุงกัดดิฉัน พอได้แต้ม พอได้แต้ม ไปไล่ล่าแต้มมันนี้ ไปเล็ดตูนเพิ่นบ่ อุตส่าห์เกิดให้เก็บ แล้งคักแล้งแน่ ได้ไหมนี่ ได้อยู่ อันไหนน้อยๆ ก็เก็บไว้ โอ้ย ยุง ยุงกัด ยุงกัด เบิ่งมันแล้ง เพิ่นกะบูเกิด ไว้นี่ล่ะ ดอกกำลังกิน พอได้เก็บ พอได้เก็บ อู้ย ยุงบินพึ่งๆ อยู่พี่น้องเอ๋ย พอได้เก็บจ้า ตามสายทางนี่ เก็บเลย เก็บเลยพี่น้องเอ๋ย ฟ้าวเก็บ ฟ้าวเก็บ ยุงหลาย ยุงเยอะ ยุงเยอะ อันหมู่นี้เอาไว้ อันดอกเล็กๆ ก็เอาไม่ได้ก็ไม่เอานะคะ พอได้เก็บอยู่จ้ะ ต้องแต่เอา หมดแล้ว เดี๋ยวมาใหม่อาทิตย์หน้า คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ ยายตาขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนไม่ป่วยไม่ไข้ มีเงินมีทองเหลือใช้เด้อ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ ย่างลงมาแล้วกำลังสิกลับบ้าน แทนแทนแทน ของแถม ลาวเกิดแต่เหิงบุ ดอกเดียวโคโล อยู่นี่ละเด้อ อยู่นี่ละเด้อจ้า ให้คนชม คนกายไปกายมาชมอยู่นี่ละเด้อจ้า <laughs> เห็ดผึ้งขาลาย บ๊ายบาย ผลงานของเราเมื่อกลับถึงบ้าน ทำความสะอาดเห็ดกันจ้า เห็ดสู้ตาย หน้าแห้งเบิด เห็นบ่ เห็นบ่จ้า เห็นบ่ สงสารจังเลย